สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในหัวข้อข้อความจากคนรักเก่านะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้น การมีกำแพงกับความรู้สึกกับความรู้สึกที่ผ่านมาก็ได้นะครับ มีพลังงานของแปด แปดดาบเป็นพลังงานความอึดอัดกับปัญหาที่เข้ามา กับอุปสรรคที่เจอเข้ามานะครับ มีพลังงานของหนึ่งเหรียญเป็นพลังงานของโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามานะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacles เป็นพลังงานการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ความสุขของตัวเองอยู่ในบัลลังก์ของคุณกลับมามีเสน่ห์นะครับ มีพลังงานของ The Star กับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเทความรู้สึกเดิมๆโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองซะมากกว่า ในความสุขของคุณซะมากกว่าก็ได้นะครับ มีพลังงานของสอง สองดาบเป็นพลังงานการปิดกั้นการมีกำแพงกับความรู้สึกหรือยังลังเล ในการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Sun เป็นพลังงานของความสุขความสมหวังความสำเร็จ นะ มีพลังงานของสองไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตถือไม้เท้าเดินทางไปข้างหน้าของคุณมองถึงโอกาสใหม่ๆก็ได้นะครับ มีพลังงานของคิงเหรียญนะครับ เป็นพลังงาน ของไพ่คู่เข้ามานะครับ จะมีคนที่จะเข้ามาคอยดูแลคอย support กันซึ่งกันและกันนะครับ วางแผนถึงอนาคตทางด้านการเงินของคุณ นะ การเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของ สามเหรียญการติดต่อการพูดการคุยนะครับ มีพลังงานของ ทีวาดนะครับ เป็นพลังงานของความยุติธรรม ความเป็นผู้นำและ ในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นชัยชนะและความสำเร็จนะครับ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของการปิดกั้นการมีกำแพงกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ การกลับมาเข้มแข็งที่ตัวของคุณมันยังมีเหมือนพลังงานของความกลัวกับความรู้สึกเดิมๆกับความรู้สึกเก่าๆมีคนที่ปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อก กับความรู้สึกต่างๆแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของควีนเหรียญกับคิงเหรียญที่จะได้พบเจอคนที่ใช่คอยที่เข้ามาโอกาสแห่งการเริ่มต้นคอยที่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน คอยช่วยเหลือและเอาใจใส่กันมองถึงอนาคตในการวางแผนไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ มีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง หรือกับสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานขอพรต่อจักรวาล จักรวาลจะนำทางแสงสว่าง ความอบอุ่นเหมือนเป็นคู่กันเข้ามาเติมเต็มในหัวใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก่อนนะครับ มีพลังงานของสิบถ้วย การเป็นครอบเป็นครัว ยังคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่เรายังเคยเป็นครอบเป็นครัวกันอยู่นะครับ มีพลังงานของห้าดาบ เป็นพลังงานของ คนที่เลิกลาหย่าร้าง ความไม่เข้าใจต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างเดินออกมา กับ การยอม ยอมเดินออกมาสู่เส้นทางของเราแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของสามดาบ ความผิดหวังความเสียใจคำพูดคำจากับการกระทำที่ผ่านมาดึงมือที่สามเข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่โดนกระทำเป็นคนที่ เสียใจอยู่ฝ่ายเดียว แต่ตอนนี้จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่านะครับ อยู่ในแบบของคุณ ในความคิดของคุณ คุณจะอาจที่จะวางแผนมองถึงอนาคตของคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยแรงอธิษฐาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไป หรือตอนเนี้ยอยากที่จะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถืออยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการขับเคลื่อนไปข้างหน้า มีพลังงานแห่งความมุ่งมั่น ความตั้งใจความกระตือรือร้น หรือมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ มีพลังงานของเจ็ดดาบ เป็นพลังงานแห่งการพูดโกหก คนที่พูดโกหก คนที่พูดหลอกลวง คนที่ทำอะไรลับหลังกับสิ่งที่ผ่านมา มีฝ่ายที่ยอมและเดินออกจากความรู้สึก มันเหมือนไม่เติมเต็ม มันเหมือนเป็นพลังงานแห่งความ ไม่เอาใจใส่ มีพลังงานแห่งความไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตการวางแผนไปข้างหน้าของคุณ ทิ้งไม้เท้ากับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะ ทิ้งไม้เท้าสิ่งต่างๆเนี่ยไปและมองถึงไม้เท้าของคุณจับไม้เท้าของคุณเดินสู่เส้นทางของคุณโอกาสใหม่ๆ เป็นพลังงานของความลับการปิดบังการซ่อนเร้น Page of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น มองไปข้างหน้านะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานแห่งความมีเสน่ห์ในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วอ่ะ คุณเคยเป็นคนที่ทุ่มเทเอาใจใส่กับคนที่คุณรัก กับคนที่ให้ไปทุกเท่าไหร่อ่ะ ในวันเวลาที่เป็นครอบครัวกันอ่ะ แต่มันเหมือนไม่ได้อะไรกลับมา มันเหมือนเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนพลังงานของแปดดาบ เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว แต่ตอนนี้คุณจะกลับมาคิดกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างในสิ่งที่ผ่านมา เริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ กับพลังงานของ การเริ่มต้นใหม่นะ อ่า มีพลังงานของ Knight of Cup นะครับ จะมีพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่เป็นกัลยาณมิตรเข้ามาเติมเต็มในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของสามเหรียญ แล้วก็มีพลังงานของการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง อยู่ในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณ อยู่มีความสดใส มีความร่าเริง การกลับมาดูแลตัวเอง มีเสน่ห์ที่ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กับความจริงที่ได้รับมากับความเป็นจริงนะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องการความชัดเจนนะ เพราะมีพลังงานแห่งความชัดเจน หรือยังลังเลตัดสินใจอะไรอยู่ คุณจะตัดสินใจมันไปได้ เพราะมีพลังงานของหนึ่งดาบนะครับ มีพลังงานของคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ ต่างกันโดยระยะทางกันก็ได้นะครับ จะเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆ ขอโอกาสการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมั่งนะครับ ข้อความจากคนรักเก่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ ข้อความจากเขา เขารู้สึกยังไงกับตอนนี้นะ ในวันเวลาที่คุณโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขต่างๆแล้วนะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งขอดูพลังงานของ คนเก่าคนที่จบกันไปหน่อยนะครับ มีพลังงานของ The Hangman ความรู้สึกที่มันติดแหงกกับความทุกข์ความทรมาน ในความรู้สึกยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้หรือเปล่า ยังเอาใครออกจากความ ที่มันเหมือนเรา ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเราที่เสียสละอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ให้อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับ ให้ให้ทุกๆอย่าง ทุ่มเททุกๆอย่าง คอย support ทุกๆอย่างนะครับ The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวน ในบางสิ่งบางอย่างของเขาหรือเปล่า กับสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทให้กับเขา มันเหมือนมีพลังงานแห่งการติดแหงกกับความรู้สึกอยู่นะ หรือตอนนี้เขาอาจที่จะมีความทุกข์กับการ กระทำของเขาอยู่นะครับ มีพลังงานของเจ็ดไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงกับความรู้สึก มีพลังงานของสองดาบยังลังเลในการตัดสินใจ หรือรักพี่เสียดายน้องอยู่ก็ได้นะครับ กับการตัดสินใจของเขาหรือเปล่า เขายังมีความลังเลในการตัดสินใจรักพี่เสียดายน้องในความรู้สึก อยากที่จะกลับเข้ามา แต่เหมือนพลังงานของคนที่มีกำแพงในความรู้สึกไปแล้ว หรือตอนนี้เขาอาจที่จะผิดหวังกับเสียใจกับการกระทำ ของเขาอยู่นะครับ อยากที่จะกลับเข้ามาเป็นคู่กันอีกนะ อยากที่จะกลับเข้ามาเป็นคู่กันอีก อยากที่จะกลับเข้ามาดูแลซึ่งกันและกัน คอยทุ่มเท คอยเอาใจใส่ คอย support ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของสี่ดาบ เป็นพลังงานแห่งความนิ่ง ความเงียบ การกลับมาดูแลตัวของตัวเอง หรือการที่กลับมาพักผ่อน ผ่อนคลายที่ตัวของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ The Star เป็นพลังงานของความสุข กับสิ่งต่างๆเนี่ย การอธิษฐานต่อดวงดาวต่อจักรวาล จักรวาลจะเหมือนพลังงานของจักรวาลการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ความสุขของตัวเอง การที่รอคนที่ใช่สำหรับเรา แสงดาวจะส่องออร่าแห่งความสุขเข้ามาหาชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ มีพลังงานของการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ หรืออยากที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นขอโอกาสคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีพลังงานของการ ที่ คุณจะดูถึงความทุ่มเทดูถึงความเอาใจใส่ เพราะจากสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนมีพลังงานของความเป็นผู้ให้และไม่ได้รับพอๆกันนะครับ King of Wands เป็นพลังงานของราชาถือไม้เท้า เป็นพลังงานของคนขยัน เป็นพลังงานของคนตั้งใจ หรือชาวธาตุน้ำอาจที่จะโฟกัสถึงความตั้งใจมุ่งมั่นทำหน้าที่การงานตอนนี้ของคุณอยู่ก็ได้นะครับ กับสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันจะดูถึงอนาคตมากกว่านะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานของ คน ที่กลับมามีเสน่ห์กลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ความสุขของคุณ สิ่งมีค่าเนี่ยจะมีคนที่เข้ามาคอยดูแลซึ่งกันและกันคอยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสและความรักครั้งใหม่กันอยู่นะ มันจะมีการที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในตัวของตัวเองนะครับ มีพลังงานแห่งการที่ อยากที่จะเข้ามาในวันเวลาที่เขาคิดได้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่ทำเพื่อเขาทุกๆอย่างเอาใจใส่ทุกๆอย่าง แต่วันหนึ่งที่ไม่มีคุณแล้ว เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันนะครับอ่าเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ ไม่มีกันและกันแล้วนะ มีพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งต่างๆ หรือการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มองถึงอนาคตต่างๆ การเดินสู่เส้นทางของเราเองแล้วก็ได้นะครับ จากกับสิ่งที่ผ่านมา เนี่ย จักรวาลจะส่งคนที่ใช่เข้ามานะครับ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปนะ อืม ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ อ่า มีพลังงานของสามดาบ เป็นพลังงานของความผิดหวังความเศร้าความเสียใจอยู่นะ กับความรู้สึกลึกๆของคุณอาจที่จะมียังมีบาดแผลในความรู้สึก ยังที่ ยังรู้สึก ถึงการกระทำหรือ ปิดกั้นตัวเองแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Judgment การหลุดพ้นการตื่นรู้ผลวิบากกรรมการกระทำก็คือผลแห่งการกระทำนะครับ ใครทำอะไรไว้ก็รู้ตัวนะครับ จะได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้ นะอาอาจจะเป็นฝ่ายเขาเองซะมากกว่าที่รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับการกระทำของเขาเองแล้วนะครับ มีพลังงานของไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ใช่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์การตื่นรู้การตื่นรู้ของเขาหรือเปล่านะ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของ The Chariot เป็นชาวกรกฎลัคนากรกฎการเดินทางไปข้างหน้าสู่เส้นทางความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วคุณอาจจะคิดถึงมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณแล้ว จากสิ่งที่คุณรอคอยจากสิ่งที่คุณอยากที่จะได้สิ่งดีๆกลับคืนมา มันมีพลังงานแห่งการตื่นรู้การหลุดพ้นอะไรบางอย่างอยู่นะครับ มีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตไปข้างหน้า มีพลังงานของสองถ้วย เป็นพลังงานของการ ที่จะมีคนที่จะเข้ามานะครับ เหมือนเป็นพลังงานของ การกลับมานะ กลับมาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันแล้ว ในรู้ถึงผลแห่งการกระทำ การตื่นรู้อะไรบางอย่าง อยากที่จะกลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณคือคนที่เคยทุ่มเทซึ่งกันและกัน เคยเอาใจใส่ เคยพูดถึงเรื่องอนาคต เคยมอบสิ่งดีๆให้กันในวันที่ไม่มีกันแล้ว อยากที่จะกลับเข้ามานะครับ จะดูถึงความกระตือรือร้น ความเอาใจใส่ ความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย อาจที่จะยังมีเยื่อใย ยังที่จะตัดกันไม่ขาด ยังที่อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในตัวเองของคุณ การที่เหมือนมีคนที่ทำให้ผิดหวังให้เสียใจกับความรู้สึกไปแล้วอะการหลุดพ้นออกมา การรู้ถึงผลแห่งการกระทำของเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณ สิ่งดีๆเข้ามาหาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ อาจจะมีสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ โอกาสแห่งการเติมเต็มก็ได้นะครับ หรือโชคชะตาจะนำทาง พรหมลิขิตโชคชะตาจะนำทางคนที่ใช่ เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของ Knight of Swords เป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันความพยายามการปกป้องกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะฝ่าฟันมองถึงอนาคตไปข้างหน้ากับความลับกับการปิดบังการซ่อนเร้นกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ King of Swords เป็นพลังงานแห่งความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งความตั้งใจใจ การฝ่าฟันคุณก็คงเคยพยายามกับความทุ่มเทกับความเอาใจใส่กับคนคนหนึ่งมาแล้วนะครับ กับสิ่งที่ผ่านมานะ คุณจะกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆความสุขของตัวเองซะมากกว่าช่วงนี้นะครับ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ มีพลังงานของจัสติกเป็นพลังงานของความยุติธรรม เป็นพลังงานของความเท่าเทียมกัน ถ้าเข้ามา ขอโอกาสกันอีก ถ้าไม่ยุติธรรมกับความรู้สึกไม่ได้เท่าเทียมกัน ยังมีอะไรปิดบังกันอยู่ ยังมีทำให้เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของเราอยู่เรื่อยๆ คุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ อีกมือหนึ่งถือดาบ หรือตอนนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะ กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ มองถึงอนาคตของตัวเอง การจัดระเบียบวางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของการวางแผนถึงเรื่องอนาคตนะครับ มีพลังงานของความคิดถึงความเศร้าความเสียใจ ความที่ยังลืมใครไม่ได้นะ มีพลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะมีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของราชินีถือดาบกับโอกาสที่เคยให้ไป โอกาสมีไว้ให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่เข้ามาแล้วปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ โอกาสไม่ได้มีไว้ให้ใครหลายครั้งนะ มีพลังงานแห่งสามไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตสู่ เส้นทางของคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของหนึ่งดาบเป็นพลังงานของความจริงความชัดเจนกับสิ่งที่ได้รับมากับการตัดสินใจ จะผ่านไปได้นะครับ มีพลังงานของสิบไม้เท้าเป็นพลังงานของความทุ่มเทความเอาใจใส่ หรือการโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่เมเจอร์ใบสุดท้าย เป็นพลังงานแห่ง การเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมา การจบการเลิกลา ความคิดถึง วันเวลาที่เราคิดถึงใครสักคนกลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า วันเวลาที่เราเด็ดเดี่ยวกับตัวเองแล้ว วันเวลาที่เราเข้มแข็งแล้ว วันเวลาที่เรา move ออกมาเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของเราเองอีกครั้งหนึ่งจะมีคนที่คิดถึงจะมีคนที่เสียดาย วันเวลาดีๆที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัวกันเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันแล้วนะครับมีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนใจเปลี่ยน วันเวลาจะหมุนไปเรื่อยๆ กับสิ่งที่ผ่านมากงล้อแห่งโชคชะตาจะนำทางคนที่ใช่เข้ามาปรับเปลี่ยนและชัดเจนกันและกันนะครับคนที่ไม่ใช่ก็ต้องจบ เพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง The Tower เป็นพลังงานแห่งการจับได้โป๊ะแตกความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในหัวใจไม่ได้แต่มีพลังงานของความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวและความชัดเจนไปข้างหน้าของคุณแล้วนะครับมีพลังงานแห่งการวางแผนถึงเรื่องอนาคตมองถึงสิ่งต่างๆการวางแผน ไปข้างหน้านะ ของคุณนะครับมีพลังงานของความขัดแย้งกับสิ่งที่ผ่านมาการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีความสุขที่อยู่กับตัวเองโสดสวยรวยหล่อของคุณโฟกัสถึงสิ่งต่างๆอนาคตของคุณก็ได้นะครับอาที่จะได้ โชคนะครับมีพลังงานของ หนึ่งเหรียญกับเนี่ยสิ่งดีๆโชคเงินก้อนใหญ่จะเข้ามานะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ